ธรรมะ พระอริยสงฆ์ ความวู่วามโผงผาง
อารมณ์วู่วามนั้น หากบุคคลใดรู้ตัว ก็ต้องถือว่าเป็นคนมีปัญญาแล้ว และหากถ้ามันเห็นว่าไม่มีประโยชน์ มันก็จะวางไปเอง แต่ถ้าหากเห็นว่ามีประโยชน์ มันก็วางไม่ได้ อย่างไรก็ตาม มันจะถึงกับฆ่าหรือตีเขาหรือไม่ ข้อนี้ก็เป็นส่วนที่จะต้องรู้อีก ถ้ามันหมายจะฆ่าจะตีเขา ก็สอดแสดงให้เห็นว่า มันยังมีกิเลสมากอยู่ เรื่องนี้เราต้องพิจารณา ใครๆในโลกนี้ก็เหมือนกัน ถ้าหากเห็นว่าโลภโกรธหลง มันเป็นของอร่อยอยู่ มันก็ลดละไม่ได้ มันต้องไปสังเวยเป็นอาหารของกิเลสต่อไป เรื่องความวู่วามผงผังนี้ พระบรมศาสดากล่าวว่าเป็นตามนิสัยก็มี เพราะบางคนอุปมาเหมือนน้ำใสกลาง ขุ่นขอบ คือมารยาทไม่งามพูดจาผงผาง แต่จิตใจเป็นธรรมอยู่ บางคนเหมือนน้ำใสทั้งขอบทั้งกลาง หมายความว่าจิตใจก็เป็นธรรม มารยาทก็เป็นธรรม ส่วนบางคนที่เหมือนน้ำขุ่นทั้งกลางทั้งขอบ ก็หมายความว่าจิตใจก็ไม่เป็นธรรม คำพูดก็ไม่เป็นธรรม เรื่องของธรรมะของพระพุทธศาสนา ความจริงแล้ว เราควรจะต้องปฏิบัติให้ควบคู่กับอารมณ์ของเราไป ดีกว่าที่จะปล่อยให้อารมณ์ลอยไปทางอื่น ยกอุทาหรณ์ คนเราจะสะอาดหรือไม่สะอาดขาดตัวก็ตาม แต่ก็ต้องได้อาบน้ำอยู่นั่นเอง ถ้าไม่อาบน้ำก็ยิ่งไปใหญ่ เข้าสังคมใดๆก็ไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราไม่ประพฤติศีลประพฤติธรรมแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะมาล้างหัวจิตหัวใจให้สะอาดได้
หลวงปู่หล้า เขมปัตโต